สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกท่านวัยรุ่นทุกคนนะครับผม อยู่กับอีกหนึ่งคลิปนะฮะ Suzuki เอ พี วี หรือ Suzuki อ่า Carry นะครับ หลังจากที่สตาร์ทเครื่องติดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อ่าผมก็จะมาพามาดูนะฮะ พามาดูสภาพ ภายในฝาครอบวาล์วบนฝาสูบนะฮะ สภาพของ รถที่ ไม่ค่อยอยากจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหรือใช้น้ำมันเครื่องเกรดถูกๆแล้วยืดระยะเวลานะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ เคยเห็นกันบ้างไหมครับเนี่ยแล้วมันจะดำอย่างเงี้ยนะฮะ นะครับเราปล่อยเป็นระยะเวลานานๆแล้วก็น้ำมันเครื่องบางยี่ห้อนะครับที่ เนี่ยครับ ก็ส่วนมากจะเป็นแบบนี้นะฮะแล้วก็เป็นขี้โคลนนะครับเป็นคราบเหมือนขี้ดินนะ เป็นก้อนนะครับ อันนี้ไม่อยากขูดนะครับอยากให้มันเกาะไว้อย่างนี้แหละ เนี่ยถ้าขูดมามันจะเป็นแผ่นๆเลยนะ เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเป็นเขม่าที่จากการเผาไหม้นะฮะ แล้วก็ ใช้ยืดระยะเวลา นะครับน้ำมันเครื่องไม่ค่อยอยากถ่ายนะครับถ้าเครื่องเบนซินนะถ้าดีเซลจะขนาดไหนนะครับ ดีเซลจะน้ำมันเครื่องจะดำเร็วมากเพราะว่ากำลังอัด ที่มีความ เขาเรียกกำลังอัดแรงดัน ความจุ แน่น แล้วก็กำลังอัดสูงนะ การจุดระเบิด จะลอดผ่านแหวนนะครับ นะครับแรงดันจากการจุดระเบิด ความร้อนลอดผ่านแหวนนะ แล้วก็ไหลลงไประบายลงไปยันอ่างน้ำมันเครื่องนะครับในห้องเครื่องในตัวเครื่องนะ สะสมนะครับให้เป็นเขม่าแต่เครื่องเบนซินนี่เกิดจากการเผาไหม้ของหัวเทียนนะ จุดระเบิดจากหัวเทียนเป็นประกายไฟในช่วยการเผาไหม้นะครับกำลังอัด ก็จะเล็ดลอดแหวนลงไปนะครับถ้าใช้น้ำมันเครื่อง ไม่ดีนะ น้ำมันเครื่องเกรดต่ำ น้ำมันเครื่องพวกนี้เราก็ต้องอ่าหมั่นถ่ายเร็วๆนะครับอย่าปล่อยไว้นะฮะเพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้นานๆเนี่ยครับคราบตะกอน มันจะเยอะมากเลยนะครับจะสะสมอยู่อย่างเงี้ยเพราะว่า คุณภาพของน้ำมันเครื่องเนี่ยไม่สามารถ ชะล้างเศษสิ่งสกปรกได้แล้วนะครับ ต่อให้พี่ พี่ๆฝัดชิ่งกันนะต่อให้ฝัดชิ่งกันยังไงก็ไม่ออกหรอกครับแบบเนี้ย ถ้าจะให้สะอาดต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ่อยๆนะครับก่อนระยะเวลานะครับอย่างเราเปลี่ยนหมื่นโลเงี้ยเราก็เปลี่ยนสัก หกพัน โลก็พอแล้วครับ ถ้ารถสกปรกแบบนี้นะเปลี่ยนสัก หกพัน โลน้ำมันเครื่องอ่าดีขึ้นมาหน่อย เปลี่ยนเร็วๆนะครับมันก็จะชะล้างละลายของมันไปเองนะครับ บางคันเนี่ยรถเนี่ยมาดำยิ่งกว่านี้อีกนะ มันจะช้าล้างกัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่พอถึงมาพอมันเริ่มช้าล้างไปเรื่อยต้องถอดอ่างออกมาทำความสะอาดครับ ไม่งั้น ขี้โคลนอะไรเนี่ยมันจะลงไปกองอยู่ใต้อ่างนะทำให้ฝักบัวเนี่ยตันนะครับ โอกาสทำให้ฝักบัวตันเครื่องเสียหายเลยนะฮะ ถ้ารถใช้หลายแสนโลก็ ถ้ามันถอดอ่างง่ายก็ถอดอ่างออกมาล้างนะครับ นะฮะ เพราะว่าของพวกนี้ถ้าเราไม่รื้อเราก็ไม่ได้เห็นนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูฝาครอบวาล์วนะครับ ใต้ฝาครอบวาล์วจะเป็นยังไง นี่นะครับ ใต้ฝาครอบวาล์ว นี่ด้านล่างมันจะเป็นอย่างนี้นะ เป็นแผ่น นะครับ เนี่ยแล้วมันติดตามซอกตามหลืบอะไรอีกนะครับ ฝานงฝาหน้าเนี่ยภายในตัวเครื่องอีกเยอะเลยนะครับ เนี่ย บางคันหนักยิ่งกว่านี้นะครับ บางคันเนี่ยโอ้โหแบบดำเลยนะครับ ดำนี่ขูดเป็นแผ่นเลยนะ ก็อยากให้พี่ๆหมั่นดูแลตรวจเช็ครถนะครับ เพราะว่า ต่อให้เรามาซ่อมนะครับ เราก็ไม่ค่อยได้เห็นนะ ถ้าเราไม่ได้รื้อ เวลาเราจะไปเที่ยวเดินทางไกลนี่ มันจะได้พร้อมนะครับ กับการใช้รถนะฮะ นี่นะครับ ดูเด็ก โอ้ มันระเหยครับ พวกนี้มันจะระเหยมาแล้วมันก็มาเกาะ นี่ นี่นะครับ สุดยอด <laughs> ต่อให้คุณไปฝัดชิ่ง มันก็ไม่ยังไม่สะอาดหรอกครับ มันต้องใช้เวลาฮะ สู้เราสู้แบบว่าเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เร็วกว่าเดิมนะครับ ยอมเสียสละเรื่องน้ำมันเครื่อง เปลี่ยนถ่ายบ่อยๆ มันก็จะทำให้ อ่าภายในมันสะอาดขึ้นเองนะครับ ก็เหมือนกับเรากินยาบำรุงนะครับ ยา สารพัดยี่ห้อที่เราซื้อเรามากินนะครับ บำรุงสายตา บำรุงเรื่องเกากระดูกอะไรก็แล้วแต่นะ อันนั้นแหละ เขาเรียกพวกอาหารเสริมนะ อาหารเสริม เครื่องยนต์ก็เหมือนกันแหละครับ เขาก็คงต้องการให้เราดูแลเขาบ้างนะฮะ ยิ่งรถอายุเยอะๆ ถ้าไม่อยากจะโอเวอร์ฮอนเครื่องนะครับ อยากจะให้ คิดสักนิดนึงนะครับ เรามีเงินกินเบียร์กินเหล้า แต่ทำไมเราไม่ เก็บตรงนั้นเอามาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้เร็วกว่าเดิมสักหน่อยนะครับ เพราะมันก็ไม่ได้เปลี่ยนเร็วหรอกครับ นะฮะ กินเหล้าได้ทุกวันนะ <laughs> กินเหล้ากินเบียร์ได้ทุกวันนะฮะ แต่เอาเงิน เก็บเงินไว้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ้างก็ได้นะครับ อย่าเอาว่าเออไว้ก่อนไว้ก่อน นะครับ พอเวลาเราไปเที่ยวไกลๆไปกับครอบครัว ถ้าน้ำมันเครื่องรถสภาพงี้นี่ไปไกลก็อัตราเสี่ยงมีนะ เพราะว่า มันจะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยสึกหรอเร็วกว่าปกตินะครับ เนี่ย ตัวนี้ก็จะเช็ดถูแล้วก็ล้างเอาปั๊มฉีดนะครับ แต่อาจจะไม่ไม่ไม่หมดนะ ทีนี้ก็เราก็จะมา เรื่องเช็ควาล์วนะครับ ซูซูกิก็จะประมาณ จุดหนึ่งห้า มิลนะฮะกับ จุดหนึ่งศูนย์มิลนะครับ ไอ ดี เสีย ตอนนี้อันนี้ก็คือเนี่ยสี่วาล์วก็คือสูบแรกนะครับเนี่ย เนี่ยตรงกับรูหัวเทียนนะครับหนึ่งสูบแรกสูบที่สอง สูบที่สามสูบที่สี่นะครับผม ก็ อันนี้ผมตั้งไว้หมุนหมุนมาถึงสูบสามแล้วนะ สูบสามไม่ดีก็ จะอยู่สองตัวนี้นะครับ อ่าเราแย่ แย่อย่างเงี้ยครับ เนี่ยถ้ามันรอดได้ก็คือระยะ วาล์วปกตินะครับ แล้วก็ฝั่งไอเสียฝั่งไอเสีย อ่าแย่ได้ แล้วก็มาแย่ตัวนี้นะครับนี่ แย่นี้ปุ๊บนี่ แย่ไม่ลงนะครับ เนี่ยยัดไม่ลงนะครับ แต่ฝั่งนี้ลงนะ เนี่ย เนี่ย อันนี้ไม่ลงนะครับ ก็เดี๋ยวจะทำการปรับตั้งนะเพราะว่ามันมียันอยู่ หลายตัวอันนี้ก็จะบอกคร่าวๆนะครับ การปรับตั้งวาล์ว เราจะมีน็อตเบอร์สิบนะฮะ เดี๋ยวเอาเอาไปฉายแป๊บ อันนี้ก็ คลายน็อตตัวนี้นะครับ นี่นะ น็อตตั้งนะครับเนี่ย แล้วก็ใช้ feeler พอคลายเสร็จปุ๊บ feeler เสียบนะครับ เสียบแล้วก็ใช้ไขควงแบนปรับ พอปรับได้ให้แบบพอฝืดๆนะครับเนี่ยพอฝืดๆแล้วก็ล็อกนะครับพอล็อกเสร็จปุ๊บ แล้วก็มาเสียบดูนะครับว่ามัน พอดีไหมนะครับสองอันเนี่ย พอพอดีแล้วเราก็ล็อกอีกแน่นให้อีกทีนะครับ ทำอย่างนี้หมุนเวียนไปนะครับหนึ่ง สาม สี่ สอง แต่ บางทีหมุนแค่สองครั้งนะครับก็ตั้ง ตัวไหนห่างก็ตั้งตั้งตั้งเป็นทีเดียวนะครับสองครั้งพอแล้วก็หมุนอีกรอบมันก็ตั้งอีกครั้งหนึ่งครับก็จะครบทุกตัว แต่อันนี้ผมจะตั้งเอาทีละสูบเลยนะครับ หมุนเอาเอาทีละสูบ ถ้าหมุนง่ายๆก็คือถอดหัวเทียนก่อนนะครับ คลายหัวเทียนก่อนนะครับคลายออกให้มันแต่ไม่ได้ดึงออกมานะคลายให้มันคารูไว้คลายออกมาแล้วครับเวลาขันมันจะง่ายครับมันจะไม่มีกำลังอัดต่อมันจะไม่มีกำลังอัดต้านมือนะ อันนี้มันจะหมุนง่ายเลยนะครับ ก็เดี๋ยว ล้างประกอบครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนสายพานเส้นหน้า สายพาน สายพานแอร์นะครับอีกหนึ่งเส้นนะครับก็เสร็จส่งงานนะครับ เส้นผมบังภูเขา <laughs> เพราะว่าพอเราสตาร์ทมันก็จะฟ้อง cam นะครับ ที่ถ้าเป็นเครื่องดีเซลก็อีกหนึ่งยี่ห้อก็ที่เป็น มานานแล้ว นะไม่ใช่เรื่องใหม่ๆแล้ว ก็ Isuzu D-Max นะครับ นะที่เราเห็นกันประจำเวลาเราสตาร์ทแล้วเครื่องไม่ติดนะ แต่เราสตาร์ทลากยาวนะครับพอเราลากยาวเกินที่ กล่องมัน ตั้งเอาไว้หรือว่าการเกินที่กำหนดนะครับระยะเวลานานเกินไป ไฟเครื่องมันก็จะเด้งนะครับ เวลาเราใช้เครื่องสแกนจับมันก็จะฟ้อง camshaft นะฮะ นะครับ มันก็จะฟ้องเซ็นเซอร์ cam นะครับแต่จริงๆแล้วเซ็นเซอร์ cam มันอาจจะไม่ได้เสียนะ นะครับอาจจะแค่ เราสตาร์ทลากยาวไปแล้ว กล่องมันฟ้องนะครับว่ามีการสตาร์ทนานเกินนะครับ มันจะฟ้องเซ็นเซอร์ cam นะ ส่วน เซ็นเซอร์ cam นี่ถ้าเป็น D-Max ถ้ามันจะเสียง่ายๆ บางทีตัวเซ็นเซอร์ไม่ได้เสียนะครับให้ดึงปลั๊กออกมาดูก่อนนะ ดึงปลั๊กออกมาดูก่อนนะครับว่าขั้วปลั๊กภายในมันเป็นสีดำไหม ถ้ามันเป็นสีดำก็เบื้องต้นให้ขัดขัดถูๆในรูในรูของปลั๊กก็ลองเขี่ยๆหาเหล็กแหลมๆนะครับเจียเหล็กแหลมๆเขี่ยๆขัดๆถูๆดูนะฮะแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ ในประเภทสตาร์ทเครื่องติดมั่งไม่ติดมั่งนะครับ แต่ถ้าเกิดเซ็นเซอร์ cam เสียก็ควรจะเปลี่ยนปลั๊กด้วยนะ อย่างน้อย บางถ้าปลั๊กเรายังข้างในรูปลั๊กอ่ะยังขาวอยู่นะครับยังมองเห็นเงาๆอยู่ของเนื้อเหล็กนะฮะ ก็ไม่เป็นไรครับแต่ถ้าเกิดเห็นว่าเป็นสีดำนะครับ เปลี่ยนปลั๊กใหม่นะครับ เพราะว่าเวลาเราใช้ใช้ไป อพอเราใช้ใช้ไปนานๆเนี่ย มันก็จะเสียอีกนะครับเดี๋ยวผมจะดึงปลั๊กให้ดูอันนี้ผมยกตัวอย่างเฉยๆนะถ้าเป็นพวก D-Max นะ เนี่ย พอเราดึงปลั๊กหน้าเครื่องออกมา D-Max นะถ้าสมมุติ D-Max นะ เนี่ยถ้ามันขาวอย่างนี้นะครับ ก็ยังถือว่าใช้ได้ดีปกติเนี่ยจะมีโอลิงสีส้มๆนะครับกันน้ำเข้าแต่จริงๆน้ำมันไม่ได้เข้าตรงนี้นะ D-Max มันจะปักลงอย่างนี้นะ เนี่ยน้ำจะเข้าตรงนี้นะครับ เนี่ยน้ำจะเข้าหลังนี้นะครับพอเป็นยูยูโรโฟมาเนี่ยปลั๊กมันจะแหงนขึ้นอย่างนี้แหละ นะครับถ้ารุ่นเก่าๆยังคว่ำลงนี้นะครับ หน้าเครื่องนะครับพอพัดลมมันโดนน้ำมันตีเข้าไปหรือว่าเราล้างเครื่องเนี่ยน้ำจะซึมเข้าไปในรูนี้นะ รูนี้มันก็จะดำนะครับ แล้วก็ตัวที่ขาของเซ็นเซอร์นะ ขาของตัวเซ็นเซอร์มันก็จะดำด้วยนะครับก็ขูดขูดถูๆได้ไถมันบางคัน รถมีอาการเครื่องเดินเบาหรือว่าเร่งแล้วเบาแล้วมันอาจจะเคกแก๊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 กนะครับ การอ่านค่าสัญญาณไฟไม่เสถียรนะครับมันอาจทำให้จังหวะ การจุดระเบิดผิดเพี้ยนนะครับ อาจจะทำให้เกิดเสียงเคกนะ สำหรับ ดีแม็ก นะสำหรับ ดีแม็ก อันนี้ผมยกตัวอย่างปลั๊กให้ดูนะครับ ข้างในจะต้องขาวสะอาดอย่างนี้นะ จะเสียบอยู่อย่างนี้ครับหน้าเครื่อง แถวแถวกับไอ้ลูกรอก ตั้งสายพานแอร์นะครับ อยู่หน้าเครื่องเลย อยู่ด้านหน้าเครื่อง เซ็นเซอร์บางคันก็ไม่ค่อยเสียนะครับ แต่ที่มันเสียเพราะว่า น้ำเข้านะครับ แล้วมันซึมมันซึมแบบมันกินลึกเข้าไปข้างในขานะครับ จนเข้าไปในแผงวงจรภายในนะครับ มันทำให้เซ็นเซอร์น่ะเสียตัวหนึ่ง สามพัน กว่าบาทนะครับ ตอนนี้น่าจะเหลือ สองพัน ปลายๆหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ ของเทียม ไม่แนะนำไปซื้อมาใช้นะครับ ราคาถูกนะครับ แต่ ใช้ไปลุ้นไปนะครับ สตาร์ทติดก็อาจจะแบบใช้ไปลุ้นไปนะครับผม ของแท้ดีกว่าครับ เราใช้รถมาเป็นสิบปี เสียเงินซื้อของแท้ ก็ดีนะครับ แต่จริงๆเซ็นเซอร์จะเปลี่ยนต้องเปลี่ยนคู่นะ บางคันเขาก็เพราะไอ้เซ็นเซอร์ตรงตรงที่มันอยู่หลังไดสตาร์ทมันจะรื้อยากนะครับ มันต้องรื้อไดสตาร์ทออกก่อน แต่ส่วนมากก็จะเปลี่ยนแค่ตัวบนนะครับ บางคันก็ ซื้อตัวใหม่หนึ่งตัว เปลี่ยนเอาตัวไดสตาร์ทมาไว้ข้างบนนะครับ แล้วก็เอาของใหม่ไปไว้ข้างล่างแทนก็ได้นะครับ ถ้าขยัน <laughs> ครับผม อันนี้แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ แล้วแต่ใครจะทำแบบไหนนะครับ เพราะว่า ส่วนมากเวลาผมเปลี่ยนผมก็เปลี่ยนแค่ข้างบนนะครับ ก็คล้ายๆกันหมดแล้วครับ เวลาทำงาน นะฮะ ขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมนะ เดี๋ยว ไปฉีดล้าง ฝาครอบวาล์วแล้วก็เปลี่ยนยางฝาครอบวาล์วใหม่นะครับ ยางเบ้าหัวฉีดไอ้ยางยางเบ้าหัวเทียนนะครับ เปลี่ยนใหม่หมดเลย อันนี้ก็ตั้งวาล์วเสร็จหมดแล้วนะ แล้วก็ประกอบส่งงาน นะครับ ไม่รู้แกรื้ออะไรมั่งเยอะแยะไปหมดเลย แกรื้อมาเพียบ <laughs> นะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการรับชมนะ ใครใช้ ซูซูกิเกือบทุกรุ่นนะฮะ ก็จะคล้ายๆกันนะครับผม อันนี้เครื่องก็วางนอนเครื่องวิทาร่าอีซูซูกิวิทาร่าพวก จี สิบหก ก็เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้เครื่องมันวางเอียงเฉยๆนะฮะ แต่ว่าเรามาตั้งปุ๊บหน้าตาคือกันนะครับ ตัวนี้ เมื่อก่อนจะเป็นจานจ่ายนะอย่างเงี้ย ฝาหลังเนี่ยแล้วก็มาเปลี่ยนชุดฝาหลังเป็นฝังเซ็นเซอร์ แล้วก็ใช้คอยจุดระเบิดเป็นแบบนี้นะครับ นี่ direct coil อ่าหนึ่งลูกต่อสองสูบนะครับ นะฮะ ขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะฮะช่องกอเก่งเกิดมาซ่อมนะครับ เป็นกำลังใจนะฮะกดไลค์กดติดตาม เป็น พระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับผมเผื่อจะมีอะไรดีๆให้ พี่น้องได้ดูนะฮะปัญหาเส้นผมบังภูเขาที่เราก็ไม่คาดคิด <laughs> ว่ามันจะเกิดขึ้นได้ นะครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับผม สวัสดีครับ